ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะผมเตียวจากเพจกัปตันเตียวเพจที่เล่าเรื่องเกี่ยวกับโหงวเฮ้งแล้วก็ร่างกายนะครับผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับวิธีรักษาโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นไปเมื่อปีที่แล้วนะครับแล้วก็มีเพื่อนแชร์ไปเยอะมาก มีเพื่อนเข้ามาคอมเมนต์มากมายแล้วก็เอาไปลองทำดูแล้วก็หายแล้วก็มีคนจำนวนมากที่มันไม่หายและผมก็เชื่อว่า คนจำนวนนั้น มีปัญหาอยู่นะครับก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อมาแก้ปัญหาสำหรับคนที่ เป็นโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นแล้วไม่หายนะครับมันมีมูลเหตุอยู่4ข้อนะครับเพื่อนๆที่เป็นอยู่แล้วก็ กำลังพยายามรักษาอยู่ผมเข้าใจนะว่าโรคนี้มันเป็นยังไงมันเป็นโรคที่น่ารำคาญแล้วเป็นแล้วรักษาหายยากมากยากมากๆนะครับเพราะสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดปล่อยให้มันเรื้อรังไปเรื่อยสุดท้ายเราจะให้ถูกคุณหมอสั่งให้ผ่าตัดนะครับคลิปนี้ก็เลยเล่าให้ฟังเกี่ยวกับทำไมคนที่เป็นโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นเนี่ยถึงไม่หายนะครับข้อแรกนะครับ คนที่เป็นโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นเนี่ย มันเกิดจากกระดูกข้อที่ L4 L5 L6 เนี่ยช่วงกลางตัวเนี่ยมันกดทับทำให้หมอนรองกระดูกเนี่ยมันปิ้นออกมานะครับ ฉะนั้นมูลเหตุสำคัญหลักๆเนี่ยคือที่ทำให้มันกดทับคือน้ำหนักตัวนะครับโรคเนี้ยมันจะเกิดกับคนที่มีน้ำหนักตัวเยอะหรือว่าคนที่พยายามรักษาคนหลายคนเลยไปดึงหลังมาแล้วหลายคนไปดึงหลังพยายามรักษาแต่สิ่งหนึ่งที่เขาไม่รักษาคือเขาปล่อยให้อ้วนนะครับมันเป็นโรคที่ น้ำหนักตัวเนี่ยมันกดทับกระดูกถ้า คุณไม่ลดความอ้วนไม่มีทางหาย อันนี้ผมยืนยันเลยนะผมให้คำปรึกษามาเยอะมากผมอาจจะไม่ใช่หมอหรอกแต่ผมให้คำปรึกษาทางกายภาพ คนที่ผอมนะครับมีโอกาสที่จะหายมากกว่าคนอ้วนนะครับฉะนั้นแค่คุณไปลดความอ้วนน่ะโรคได้บรรเทาทันทีเราสังเกตว่าหลายๆคนน่ะเอาที่รัดอ่ะมารัดตัวใช่ไหมเพื่อให้กล้ามเนื้อพยุงกระดูก แต่ไม่ลดความอ้วน วิธีที่ง่ายๆกว่านั้นคือลดความอ้วนลงเนี่ยเดี๋ยวกล้ามเนื้อมันพยุงกระดูกเองเพราะไอ้ส่วนที่มันพยุงกระดูกอ่ะมันคือ กล้ามเนื้อแต่ว่าคนอ้วนน่ะสิ่งที่พยุงกระดูกมันคือไขมันนะครับแนะนำให้ลดความอ้วนแล้วมันจะหายเองนะครับข้อแรกเนาะ ข้อที่2โรคเนี่ยข้อ2เนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการกินนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นโรคหมอนรองกระดูกอยู่เนี่ยนะครับ ผมเคยบอกไปแล้วว่าให้กินปลากับกินผักเป็นหลัก กินปลาเป็นหลักกินผักเป็นยานะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าปลากับผักเนี่ยมันทำให้เราไม่อ้วนก็ต้องย้อนกลับมาข้อหนึ่งอ่ะพอมันไม่อ้วนปุ๊บมันก็ไม่มีไขมันสะสมกินปลากับผักเนี่ยไม่มีไขมันสะสมแน่นอน แล้วมันทำให้สุขภาพดีมันทำให้ไม่มีคอเลสเตอรอลน้อย มันทำให้ไม่มีน้ำตาลมันทำให้เรากลับมาผอม ข้อหนึ่งข้อ2เนี่ยมันคือรูปแบบของการกินของโภชนาการนะครับ ก็ลองไปปรับการกินดูนะครับถ้าเกิดคุณยังกินมื้อเย็นเยอะ ผมแนะนำว่าให้ลดมื้อเย็นลงแล้วคุณจะผอมไวนะครับแล้วมันดีต่อสุขภาพด้วยนะครับข้อ2นะเกี่ยวกับการกินลองไปปรับ อาหารดูถ้าคุณไม่ปรับนะยากเพราะว่าอาหารบางอย่างเนี่ย โดยเฉพาะอาหารที่มีเป็นโปรตีนเยอะเนื้อทั้งหลายเนี่ย บางทีมันทำให้ช่วงกระดูกเนี่ยมีปัญหาด้วยนะครับ ข้อ3อันนี้สำคัญนะ ข้อ3คือออกกำลังกายนะครับ เวลาเราไปรักษาโรคหมอนรองกระดูกเนี่ยมันเป็นโรคทางกายภาพ ไม่ว่าคุณจะไปช็อตไฟฟ้าโรงพยาบาลต่างๆมันไม่หายหรอก กินยาก็ไม่หาย วิธีคือคุณต้องออกกำลังกายท่าโยคะ คุณต้องยืดบ่อยๆออกกำลังกายบ่อยๆ หลายคนทำไม่ได้เพราะว่าติดอ้วนคุณไปแก้ข้อ1ก่อนข้อ1นะครับไปแก้เรื่องออกกำลังกายลดน้ำหนักออกมาก่อนแล้วก็มาออกกำลังกายออกกำลังกายช่วงกลางตัวท่าโยคะท่าแกว่งต่างๆที่ผมเสนอแนะไปอ่ะเกี่ยวกับท่าต่างๆอ่ะอันนั้นน่ะถ้าคุณไม่ออกได้เลยถ้าเกิดคุณน้ำหนักตัวเยอะเนี่ยแน่นอน คุณเป็นอยู่แล้ว ปวดหลังแล้วมันจะร้าวลงขาในภายภาคหน้าถ้าเกิดคุณไม่ทำอะไรกับมันนะปล่อยให้น้ำหนักตัวเยอะแบบต่อไปอ่ะ รักษาไม่ได้แล้วเพราะว่ามันเข้าสู่อาการหนักหรือว่าเลเวล3ต้องผ่าตัด ไปหาหมอหมอจะบอกให้ผ่าตัดทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ย เรา ไม่ต้องผ่าตัดเราลดน้ำหนักก่อน ก็ข้อ1ลดน้ำหนัก พอลดน้ำหนักปุ๊บเนี่ย ไอ้มวลไขมันอ่ะมันจะไม่ กดทับลงเพราะว่าถ้าน้ำหนักใหญ่น้ำหนักเยอะเนี่ย มันจะกดทับกระดูกใช่ป่ะ ออกกำลังกายนะครับ ถ้าออกกำลังกายก็แนะนำไปแล้วนะครับมีไม่กี่ท่านะครับหรือใครจะไปเล่นท่าท้องเพิ่มก็ได้นะครับเพราะยังไงออกกำลังกายมันทำให้ หน้าท้องแข็งแล้วก็มันทำให้พอแข็งปุ๊บเนี่ย มันทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงช่วยพยุงกระดูกอีกทีนึง กล้ามเนื้อแข็งแรงช่วยพยุงกระดูกอีกทีนึงอันนี้ผมไม่ได้โม้นะอันนี้คือผมเทสมาแล้วแล้วเลยเอามาบอกเพื่อนๆว่าที่ทุกคนยังไม่หายเพราะว่า3ข้อเนี่ย อ้วนไปน้ำหนักกดลง2การกิน3ไม่มีกล้ามเนื้อพยุงกระดูกทีนี้จะทำให้กล้ามเนื้อพยุงกระดูกคือต้องออกกำลังกายช่วงหน้าท้องนะครับ ข้อที่4นะครับ พฤติกรรมแบบเดิมๆ เช่น นั่งเก้าอี้แบบเดิมไม่เอาเก้าอี้ที่มันราคาแพงหน่อยที่มันเป็นเก้าอี้สุขภาพมานั่ง เบาะรถแบบเดิมๆเบาะรถเก๋งอ่ะมันชอบบุ่มเข้าไปอ่ะคุณยังไม่หาหมอนมารองแบบเดิมๆ นะครับมันก็ปวดแบบเดิมอ่ะมันไม่ได้บางคนเข้าใจแหละว่าต้องทำงานประจำแต่การทำงานคุณจะไม่มีความสุขเลยเว้ย มันเป็นโรคที่ น่ารำคาญมากเลยนะ มันเป็นโรคที่ไม่หายจะหายก็ไม่หายจะเป็นก็ไม่เป็นแบบสุดแต่ว่าถ้าเกิดปล่อยไว้เรื่อยๆเนี่ยสุดท้ายต้องผ่าตัดนะครับ ก็เลยแนะนำว่า ข้อที่4เนี่ยเป็นข้อสำคัญเพราะว่ามันเป็นบ่อเกิดของการเป็นโรคนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยเป็นโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นเนี่ยเพราะว่าเหตุจากที่ นั่งผิดท่า นั่งเก้าอี้ไม่ดีเก้าอี้สรีระเก้าอี้ไม่ดีไม่หาเก้าอี้สุขภาพมานั่ง เบาะรถไม่ดีนะครับเตียงนิ่มไป สำคัญนะสำคัญมากเตียงนิ่มไปนะครับก็ หวังว่า4ข้อนี้จะมีประโยชน์นะครับทวนอีกครั้งเนาะข้อแรกนะครับอย่าปล่อยให้ตัวเองอ้วนอย่าปล่อยให้ตัวเองอ้วนนะครับข้อ2การกินนะครับ1กับ2มันคู่กันอยู่แล้วถ้าเกิดคุณกินอาหารที่มีประโยชน์กินพวกมื้อเย็นเนี่ยโดยเฉพาะมื้อเย็นเน้นกินผักกินผลไม้เนี่ย ลดแป้งลดน้ำตาลลงเนี่ยมันดีอยู่แล้วเพราะว่ายิ่งแก่ตัวลง30ขึ้นเนี่ย มันจะ ระบบเผาผลาญจะลดลงฉะนั้นคุณควรกินให้น้อยลงด้วยนะครับ ระบบถ้าคนจะเป็นโรคหมอนรองกระดูกเนี่ยจะเป็นตั้งแต่อายุ30ขึ้นไป30แล้วก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยถ้าคุณไม่รักษาตัวนะสุดท้ายเนี่ย คุณต้องเข้าโรงพยาบาล ในวัย40กว่าเพราะว่าอะไร คุณต้องผ่าตัดเพราะว่าคุณทนไม่ไหวมันจะเป็นอาการที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับข้อที่3ออกกำลังกายอันนี้สำคัญยังไงก็ต้องออก ยังไงก็ต้องออกคือ ผมเทสมาทุกข้อนะผมเลยมาเล่าให้ฟังเป็นคอนเทนต์นี้นะครับเพราะผมเห็นเพื่อนไม่หายกัน ผมเห็นเพื่อนไม่หายกันแล้วก็เป็นแล้วกลับมาเป็นอีก โรคนี้เป็นแล้วหายยากมากต้องมีวินัยสุดๆอะเป็นแล้วกลับมาเป็นอีกแม้แต่ผมเองถ้าช่วงไหนเนี่ย ปล่อยให้อ้วนอย่างเช่นช่วงโควิดเนี่ยน้ำหนักเพิ่มขึ้นก็ปวดเหมือนกันนะ ก็ต้องลดน้ำหนักลงเพื่อให้มาอยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่า ไม่อ้วนอยู่ในจุดที่ผอมดีกว่ามันดีต่อสุขภาพ แล้วมันก็ไม่ปวดนะครับข้อที่3ออกกำลังกายเนาะข้อที่4คือเปลี่ยนพฤติกรรม เก้าอี้สุขภาพ ช่วยได้มากไปนวดคุณก็ไม่หายเบาะรถช่วยได้มากนะครับก็ แนะนำ4ข้อนะครับแล้วเพื่อนๆลองเอาไปทำดูเนาะ อันนี้เป็นห่วงจากใจเลยนะผมตั้งใจทำคลิปนี้มาเพื่อมาแนะนำเพื่อนๆที่ไม่หายนะครับเพราะว่ามีคนหลายคนเนี่ย inbox มาหาผมแล้วผมก็ไม่รู้ทำยังไงไง พอผมบอกไปคุณไม่เห็นภาพผมก็เลยต้องมาทำคลิปเนี้ย ให้คุณเห็นภาพทีว่าคุณต้องทำอย่างเงี้ยถึงหายนะครับก็ช่วงเนี้ยโรงพยาบาลมันไปไม่ได้อยู่แล้วมันมีโควิดใช่ไหมฉะนั้นอยู่บ้านนะครับกลับไปทบทวนท่ากายภาพที่ผมแนะนำให้ไปนะครับก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนหายจากโรคนี้นะครับผมเข้าใจอย่างสุดซึ้งเลยว่าเป็นแล้วมันน่ารำคาญมาก น่ารำคาญจะเดินยืนจะเดินจะนั่งจะนอนโอ้โหปวดไปหมดเลยมันน่ารำคาญแล้วมันเป็นทั้งชีวิตอะนะครับก็ บุญกุศลที่เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่ดูอยู่นะครับก็ขอให้กลับไปสู่เพื่อนๆขอให้หายนะครับขอให้หายจริงๆจากใจนะครับก็คลิปนี้ไว้แค่นี้ครับผมขอบคุณที่ทุกคนติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับผมจะแนะนำเกี่ยวกับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับร่างกายนะครับแล้วก็วิธีการทำให้ชีวิต บนตัวเราดีขึ้นรวมถึงโหงวเฮ้งรวมถึงอาหารการกินด้วยเนาะก็กดติดตามไว้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งนะครับผม คลิปนี้แค่นี้ครับ